จิพาติ่งมาแล้วจ้า
จิพาติ่งมาแล้วจ้า
วันนี้เราจะมา react เอ็ม วี ค่ะ
เอ็ม วี อะไรจ้า
ของ Prom Ratchapat นะคะ พี่เหนือของพวกเรานั่นเอง
อ๋อ ไม่น่าเชื่อเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่
แบบเป็นนักแสดงแต่แบบสามารถมีโอ้ร้องเพลงด้วย
เป็นซิงเกิลแรกที่แบบเต็มตัวร้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว น่าตื่นเต้น
ที่เราอัดวันนี้คือเมื่อวานอะเพลงเพิ่งออก
อ่าฮะ
แล้วเราก็มาถ่ายวันนี้เลย
พอดีเลยเนาะ
สดมากสดสด
เออพอดีเลย มา มาลองดูกันว่าเป็นยังไง แล้วเราค่อยมาคุยเนาะ
ชื่อชื่อเพลงอะไรนะ
ยังไม่พร้อมไปต่อค่ะ
อืม มันน่าจดจำมากเลย
ยังไม่ดูเลยนะแต่จำแล้วอะ
ไม่มันน่าจดจำเพราะว่าอะไร ชื่อนักร้องก็ชื่อพร้อม
อ๋อ
เอ
เออ
อ มันมีที่มาที่ไปและแหม
เออคนคิดเขาฉลาด
เห็นไหมพี่ยังฉลาดเลย
เออ
สรุปว่ายังไม่พร้อมไปต่อหรือพร้อมพร้อมที่จะไปต่อ
ยังไม่พร้อมไปต่อ
ยังไม่พร้อมไปต่อ
แต่ว่าพร้อมอะไปต่อ
ใช่
<laughs> ใช่
มั่นไป
ไปดูเลยนะ ค่อยมาคุย
Neon Music นะ
เออ
อืม
I'm not ready
From Russia
พร้อมราชภัฏ <laughs> เลิกกับมันแล้วว่ะ ไม่อยากอยู่คนเดียวมาหาหน่อยดี บ่งบอกเหมือนแอบรักเพื่อนปะวะ
เดี๋ยว เลิกกับมันแล้วว่ะไม่อยากอยู่คนเดียว เออ
ใช่ไหม
เป็นได้แค่คนคุย <laughs> คนคนตามหัวใจ
ยังไม่ เลิกกับมันแล้วว่ะไม่อยากอยู่คนเดียวมาหาหน่อยดิผู้หญิงต้องส่งมาไหม
หนูก็ว่า
พยายามตัดใจจากเธอมานานแล้ว
เห็นไหม
วันที่เธอปล่อยมือจากฉันมันเหมือนว่าคำว่า
ผู้หญิง
เท่อะ
เธอและฉัน
แบบว่าเล่าเบื้องหลังโดยการแบบว่ามี
ไม่มีความหมาย
แบบว่าเป็นเต้น
เออ
ที่เธอปล่อย
พี่ชอบตรงตรงเต้นเนี่ย
จะให้กลับไปย้อนเวลา
ดูดิ
ทุกอย่างให้มาเริ่มใหม่อยู่กับเธอรู้ไหมฉันเหมือนเป็นเพียงอากาศอยู่ข้างเธอเสมอแต่เธอไม่เห็น
ครับ อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้ๆ
เออ
เอ้ยเจ๋ง
อันนี้เหมือนทะเลาะ
น่ารักนะ
นะ
กันปะ
เออ
อ่ะอยู่ๆก็รักกัน
ทำไม
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก
ไม่พร้อม
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่เพิ่งเคยเห็น เอ็ม วี แบบนี้นะ
ใช่ปกติมันจะเป็นภาพเล่าเรื่องใช่ไหมแต่อันนี้จะแบบว่าเป็น background เบื้องหลัง
เออแต่นี่แบบพึบพึบดูท่าเต้นอ่ะ
ไม่ต้องตัดต่อด้วย <laughs> ไม่ต้องตัดต่อแบบว่าตัดไปตัดมา
เออ
ก็มีแต่คำว่ารักเธอต้องการเธอ
ซีนนี้ซีนเลย
ทำไมฉันยังไม่
สื่อด้วยท่าด้วย
จะไปต่อไม่รู้ทำไมตอนคิดถึงเธอทุกครั้งมันอ่อนไหวทุกครั้งที่เจ ทุกครั้งที่มองทำไมไม่ห้ามใจ เจ็บทุกครั้งโดนทุกครั้งใจบอบช้ำแล้วยังไม่จำยังคงทำอยู่เหมือนเดิม
โอ้
เห็นเนี่ย
ไม่เคยพอ
นัดจะ ถนัดกับ
เฝ้ารอ
ภาพแบบนี้มากเลย
ถึงตอน Don't say no more Oh baby not ready just leave me ยังไม่พร้อมอยู่กับเธอรู้ไหมฉันเหมือนเป็นเพียงอากาศ
ตาไว ไอ้ยะ
อยู่ข้างเธอเสมอแต่เธอไม่เห็น
ไอ้ยะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แค่เพียงเธอเข้ามาใกล้ๆก็ให้อภัยทุกท
โหแบบว่าเป็นการแบบว่าหายที่แบบใกล้หน้ามาก
ี
อืม
ก็เหมือนเขาโฟกัสที่หน้าเยอะเนาะ
ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืม
ใช่
ไม่พร้อมจะจบ
ไอ้ยะ
ไม่พร้อมพูดคำว่าไม่รักเธอแล้ว
เจ๋งอ่ะพี่ชอบ
บอกตัวเอง
เหมือนเขาเล่าเรื่องแหละ
ซ้ำๆเท่าไร
เล่าเรื่องผ่านคนเต้นสองคน
ยิ่งย้ำแค่ไหน ก็มีแต่คำว่ารักเธอ
ไอ้ยะ
ต้องการเธอทำไมฉันยังไม่พร้อมจะไปต่อ ทำไมฉันยังไม่พร้อมจะลืม เธอได้ สักที พูดไปสิว่าฉันไม่รักเธอแล้ว บอกตัวเองซ้ำๆเท่าไร
โหมีซิกแพคเหมือนกันนะ
อืม ตาไวกว่าพี่อีก
ก็มี ฉันรักเธอที่รัก
ไอตอนนอนยังไม่เท่าไหร่ไงแต่พอนั่งขึ้น
พร้อมจะไป
พอนั่ง
มาแบบ
ต่อ
หนี
อืม
บอกตัวเองซ้ำๆเท่าไร
อ๋อเหมือนมันเป็นแบบว่าฟังเพลงแล้วแบบว่า
ก็มีคำว่ารักเธอ
เลิกกัน
ฉันรักเธอ
เลิกกับมันแล้วว่ะไม่อยากไปเรียนเหมือน
ที่รัก
อืม
ลืม
ฉันยังไม่พร้อมจะไปต่อ
แล้วไงอ่ะ
คือเหมือนแบบฟังเพลงแล้วมันเป็นแบบ ตลอด เอ็ม วี อ่ะมันคืออารมณ์บิวอย่างนี้ป่าวะ
อ้าว
แล้วก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนนึกย้อนถึงเหตุการณ์
ในอดีตเหรอ
ใช่แล้วพอเพลงจบก็ถอดหูฟังออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมผู้หญิงถึงมาพิมพ์กับคนนั้นแบบนั้นวะ เข้าเข้าใจ feel ไหมคือพี่อะเข้าใจการด้วยว่าเป็น
ก็นั่นแน่
feel แบบว่านึกถึงอดีตของตัวเองใช่ปะ
ใช่ใช่ฟัง
แต่คือ
อืม
เพลงฟังเพลงแล้วแบบว่านึกย้อนอ่ะ
แต่คือผู้หญิงอะเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบไม่ได้คบกันปะ
เออ
ตอนแรกอะเปิดมานึกว่าเป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้คบกัน อันนี้ที่หนูคิดนะคือเหมือน
อ่า
ใช่ใช่มันเปิดมาปะ
เปิดมาเป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้คบกัน
ให้ความรู้สึกอย่างนั้น
เป็นเพื่อนที่ไม่ได้คบกันปุ๊บเราก็คิดว่าเอออาจจะแบบแอบรักเพื่อนแต่เพลงเปิดมาเหมือนคบกันแล้วแต่ว่าเหมือนแบบจะเลิกกันไหมเลยยังไม่พร้อมไปต่อ
เออใช่พี่คิดพี่ก็สับสน
อ๋อแต่เขาบอกหนูไม่รู้ว่าหนูฟังแบบไม่พร้อมไปต่ออยู่ด้วยกันเหมือนอากาศอยู่กับเธอเหมือนอากาศอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ
อืมอืม
คือ
จับได้ประมาณนั้น
เหมือนคบกันแต่ก็ไม่ไม่ใช่ตัวจริงไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรแบบว่าจับต้องได้ปะยังไงดีวะ
แฟน
คบแต่ก็ไม่ใช่ตัวจริงแบบมันยังไงดีวะ
กิ๊กเหรอแควน
ประมาณ
เป็นแควนใช่ไหม
น่าจะใช่
เป็น
ไม่
อารมณ์แบบ
แควนเหรอ
พี่ว่าเป็นอารมณ์แบบความความคิดพี่นะน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละ เป็นเพื่อนกันแล้วแบบ ทีนี้ก็สนิทกัน
อือหือ
ก็เหมือนจะจะคบเหมือนจะคบเออเหมือนจะคบ
หวั่นไหวอย่างเงี้ยเหรอดูดูกันแต่ก็ไม่ใช่สักทีอย่างงี้ปะ
เออ ไม่รู้อะ
แล้วเหมือนผู้หญิงก็มีอีกคนนึงอยู่แล้วเนี่ย
มั่วจัง
ผู้หญิงมีตัวจริงอยู่แล้ว
ผู้หญิงมีพี่ว่าผู้หญิงมีตัวจริงแล้วเหมือนผู้หญิงก็ส่งข้อความมาว่าเออ
เออ เลิกแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่อยากอยู่คนเดียว
อืม
แล้วให้เขาไปหาหรือเปล่าวะ
งั้นก็เป็นเหมือนแบบว่าคนขั้นเวลาอย่างงี้
เออ
อ่า
คล้ายๆอ่ะ
เป๊กวาลิลาเหรอ
เออ โอ้ยสับสนพี่ว่าต้องมีต่อแน่เลยอ่ะ
หรอ
ไม่รู้ว่าอืมเลยแล้วเมื่อกี้
ยังไม่พร้อมไปต่อ
อืม
ก็เหมือนเขายังเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆด้วยกันแต่ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เอางี้ทุกคนเล่า story ที่ตัวเองเข้าใจมา เอาการก่อนอะ เอ็ม วี นี้เริ่มและจบอย่างไร
ก็อารมณ์แบบว่าผู้หญิงอะ
อันนี้คือสอบ แกดแพดนะคะ แกดแพด
เชื่อมโยงอะไรเชื่อมโยง
เชื่อมโยง
อันเนี้ยแบบผู้หญิงทักมาก่อนว่าเออเนี่ยเลิกกับแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้ไปหาหน่อยอารมณ์แบบว่า
อ่า อืม
แต่ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะน่าจะต้องเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ปะแล้วผู้ชายอ่ะเหมือนแบบว่ายังไม่ตอบทันทีอ่ะแบบว่าเหมือนเหมือนฟังเพลงแล้วแบบว่า โอ๊ยทำไมฉันเป็นอย่างนี้อีกแล้วหรอความสัมพันธ์แบบนี้ฉันต้องแบบว่า ไงดีวะ
ยากกว่าข้อสอบอีกอ่ะ
เออเหมือนแบบ moment นี้อีกแล้วอย่างเงี้ยฉันต้องอยู่ในสถานะนี้อีกแล้วหรออย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็ฟังเพลงนึกย้อนวน <laughs> นึกย้อนไปย้อนมาพอฟังจบก็ค่อยตอบผู้หญิงว่าเออ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวไปหาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือสุดท้ายก็ลงอีหลอบเดิมว่าเออฉันฉันฉัน ฉันยังอยากอยู่ตรงเนี้ยยังไม่พร้อมแบบว่าจากเธอไปยังไม่พร้อมแบบไปมีคนอื่นต่ออย่างเงี้ยน่าจะอารมณ์ประมาณนั้น
อืม พอการพูดแล้วพี่นึกออกแล้ว
งงปะวะ งงปะวะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็มีอาจารย์มาบอกเองแหละว่าของใครถูก <laughs> ฝากด้วยนะทุกคนของใครถูก
ช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อันนี้หนูเดาของหนูได้แล้ว
อ่า
พอการพูดมาหนูนึกออกหนูนึกประมาณว่าที่จริงคือเคยคบกันมาก่อน
อ่า
เคยคบกันปุ๊บแล้วก็เลิก
อืม เออแต่ว่ามันก็มีฉากเหมือนแบบรักกันแล้วก็
อืม
เออ
ทะเลาะกันเนาะ
อาจจะ
อืม
ก็น่าจะประมาณนั้น
เคยคบกัน เลิกกันไปแต่ยังเป็นเพื่อนที่คุยกันได้
อืม
แล้วพอเป็นเพื่อนที่คุยกันได้ปุ๊บผู้หญิงก็ส่งข้อความเหมือนกับพอผู้หญิงไปมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็คือยังคุยกันได้แล้วพอเลิกกับแฟนก็เลยส่งข้อความมาบอก
อืม อืม
ว่าเลิกกับมันแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยมาหาหน่อยได้ไหม
อื
อืม
อะไรอย่างนี้นางก็เลยนึกไปถึงอดีตที่เคยคบกันว่าแบบเอ้ยเขาไปมีคนอื่นแล้วจนเขาเลิกกันแล้วแต่กับกับตัวเองยังไม่พร้อมไปต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ก็ก็เออเออยังเออยังอยากอยู่กับเธอคนนี้อย่างเงี้ย
เออ เอออะไรเงี้ยพอจบมาก็เลย
เอ้ยก็ ก็โอเคนะ
ตอบว่าอืมไปได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอะไรเงี้ย
เออ เพื่อเธอแล้วอะไรอย่างงี้
อืมอารมณ์แบบเขาแบบว่ามีแฟนใหม่จนเลิกแล้วแต่ตัวเองก็ยังอยู่ในจุดเดิมก็เลยนึกถึงอดีตอดีตอะไรไปอย่างเงี้ย
เออหนูก็ว่าน่าจะเป็นแบบพี่นัทมากกว่านะเพราะพี่นัทพูด
เดาเอาอยู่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 เราข้อสอบ ในขณะที่เราลอกสอบนี่ยังคิดข้อสอบไม่ออก
ไอ้ยะ
หน้า หน้าพี่แก้มคือล่องลอยอ่ะ
พี่กำลังคิดอยู่ไง
เออ
ในมุมมองพี่อะก็เป็นเป็นสไตล์คล้ายๆนะแบบเปิดมาอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันก็คือแบบนึกอาจจะเป็นอารมณ์แบบเคยคบกันแหละ
อืม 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 อืม
อืมคบกันเคยมีความรู้สึกดีๆด้วยกันเคยอะไรกันแล้วผู้หญิงไม่มีคนอื่น
อืม
อืมพอผู้หญิงไม่มีคนอื่นปั๊บ เขาก็ยังเขาก็ยังไม่มีใครนะเขาก็ยังอยู่แบบนี้อะก็ยังแบบยังยังเห็นยัง
อืม
รู้สึกอยู่แต่
อืม
ในมุมมองพี่พี่มองมุมกลับว่า
อืม
พอผู้หญิงทักมาแบบนั้นใช่ไหม
อืม
บอกว่าแบบเลิกแล้วนะ มาหาอะไรนะมาหาไม่อยากอยู่คนเดียวมาหาหน่อยอะไรเงี้ย
เออมา
พี่ว่าเขาเขาแค่อืมคือแค่รับรู้แต่เขาไม่ไป
อ๋อ
ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อเพราะ
เป็นไปไม่ได้เพราะเขาอือต้องไปไหม
ไม่แค่เออแค่รับรู้ว่าแค่รับรู้ว่า
อือต้องไป อ๋อว่าเลิกแล้วอืม
เออเลิกกันแล้วนะไม่อยากอยู่คนเดียว อืม
อืม
อืมก็อือ
ไม่พร้อมที่จะไปต่อในความหมายของพี่แก้มคือไม่พร้อมจะไปหาผู้หญิงไม่พร้อมจะไปต่อกับผู้หญิงคนนี้
ใช่ไม่พร้อมจะต่อความสัมพันธ์นั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
แล้วเพราะว่า
คือความหมายของเรากับพี่แก้มมาคนละความหมายกัน
ถูกต้องเพราะว่าความมุมมองของพี่เพราะเขาก็ย้อนกลับไปคิดในอดีตว่าเขาก็แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกแล้วก็แบบสุดท้ายเขาก็ยังไม่ใช่ตัวจริงอยู่ดีใช่ไหม
เออ อืมอืม
ก็ไปเอาผู้ชายคนอื่นแต่พอถึงเวลามาบอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็
อืม
เขาก็ย้อนคิดอยู่นั่นแหละเห็นไหมภาพที่มันสะท้อนว่าแบบเฮ้ยมันก็เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้มาตลอดอ่ะ
อืม
เขาก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเขาไม่พร้อม
อืม
ที่จะไปกับผู้หญิงคนนี้ที่จะต้องรอแบบให้เขาเลิกกับคนอื่นแล้วจะมาเอามามาติดต่อเขาไปมาบอกเขาอะไรเงี้ย
อืม มาบอกอืม
อืม
ความหมายของพี่ก็คือยังไม่พร้อมไปต่อก็คือไม่พร้อมไปต่อนี่ inner พี่ชัดล้วน
อืมอืมไม่พร้อมไปต่อกับผู้หญิง
ๆใช่ไม่พร้อมไม่พร้อมแค่รับรู้ไม่
คนนี้แล้วไม่เอาแล้ว
เออ
เอาแล้วอ่ะ
แต่ของเราคือไม่พร้อมไปต่อคือยังไม่ move on
ยังยังไม่เออยังไม่ move on ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะแบบมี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 หลายแบบว่ายังไงวะ
จากผู้หญิงคนนี้ เออมี มีแฟนใหม่แล้วจนเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ก็ยังนึกถึงแต่คนนี้
มันก็แปลได้หลายความหมายเนาะ
เออใช่พี่แปลแบบนี้ไง
เออ เฮ้ยแต่ เอ็ม วี มันก็ดูแปลได้หลายความหมายนะ
เออมันดูยาก
เขาอาจจะเป็นจุดประสงค์ของเขาก็ได้
เออ
เออก็จริง
เขาให้เราสงสัยไง
แบบว่าใช้ศิลปะในการเต้นไงคือแบบตีความได้หลากหลายใช่ไหม
เออเออว่ะเออใช่
เออใช
แบบว่า
่
ใช่
ไม่มีพล็อตเรื่องที่ตายตัวให้ไปตีความ
เออ
เออ
เอาอย่าง
เออ
ก็แล้วแต่แล้วแต่มุม
นี้ก็ได้
เออ
มองเออก็ดีพี่
ก็ดีนะ
เออ
ว่า
ไม่ค่อยมีแบบว่าคนทำ เอ็ม วี แนวนี้ออก
อืม
เออพี่ชอบว่ะ
มาด้วย
พูดถึงความชอบกันบ้างไหมว่าชอบอะไรในเอ็ม
เออเออเออพี่พูดก่อน
วี อ่ะได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนลอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่มาเดี๋ยวค่อยไล่มาทางนี้
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอกมา
พี่ก็ชอบท่าอ่าการสื่อ เอ็ม วี ที่มีท่าเต้น
อ่ะ
อันนี้พี่ชอบพี่ว่าพี่ไม่เคยเห็นนะแล้วแบบจังหวะอารมณ์ feel อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเขาทำได้หมดเลยอ่ะ
อืม
เขาเขาเข้ากันแล้วทำให้เราแบบเหมือนที่เขาพอมาที่หน้าของพี่เหนือนะพี่เรียกพี่เหนือแล้วกัน
จากพี่เหนือ
นะพี่เนี่ยเหมือนกับพี่เนี่ยกำลังกำลังย้อนคิดย้อนมองแต่เหมือนมองอยู่
อืม
มองนึกอยู่แล้วภาพนั้นมันก็เห็นมันเหมือนอารมณ์ตามไปตามไปมองตามไปมองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วข้างหลังมันก็เป็นเหมือนกัน ใช้ท่าเต้นสื่ออารมณ์
ใช้ภาพแบบเล่าเรื่อง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ชอบแบบนี้ค่ะ
มาหนูต่อเดี๋ยวการเล่า จะบอกอันเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบคือ mood and tone ของแบบ ซี เอ็ม วีแบบภาพอะไรทุกอืย่างอะรวมถึงชุดสไตลิสต์ทุกอย่างอะ
อ ม อ่า
หนูรู้สึกว่าเขาเลือกชุดมาแบบว่าเหมาะกับพร้อมอะ
อ่าฮะ
เออพี่หรือพี่เหนือของทุกคนนะนะ <laughs> เขาแบบเขาเลือกอะไรทุกอย่างมาพร้อมเออเหมาะกับพระเอก
จ๋า อ
เอ็ม วี เจ้าของเพลง
ื ม
แบบสีภาพทุกอย่างอะไรเงี้ยมันดู
อ่า
smooth แบบดูเข้ากัน
อืม
ถึงมันจะเป็นดำแล้วคือเขาจะไม่ได้เน้นหน้านักแสดงนะ
ใช่
แบบว่าเออคนเต้นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เน้นแต่เขาเน้นแบบให้อารมณ์แบบการเต้นมันเล่าเรื่องอะเนาะใช่แต่สีทุกอย่างคือมันทำให้เราแบบดูแล้วดึงดูดสายตา
อืม ไปตาม อืม อืมอืมเออมันไป
อืมก็คือชอบมาก
mood and tone เดียวกันหมดเลยมันละมันเป็นเป็นเหมือนร้อยเรื่องไปแบบเนาะ
อืมมัน mood and tone เดียวกันหมด ใช่ถึงถึงจะเป็นแจ็คเก็ตแดงอะ
อืม
แต่ว่าพอไปแบบนอนอยู่ในเอ็มวี
นอนเออ
มันก็ไม่ได้ดูฉูดฉาดอะ
ไม่ไม่
มันดูเป็นแดงหม่นๆที่แบบเนาะหนูว่าเออมันดีอะ
หม่นเออ อารมณ์ feel นั้น
อยู่ในโทนยังอยู่ใน
เออ
ใช่
โทนอยู่
เออ
การเล่าเรื่องทุกอย่างก็คือดี
อืม
อืม
ส่วนของหนูก็แน่นอนอยู่แล้วแบบพูดตั้งแต่ต้นว่าเออมันเป็นชอบตรงที่การเต้น
อ่า
เล่าเรื่องด้วยการเต้นเนาะมันแบบว่าดูแปลกใหม่ไม่ค่อยมีคน
อืม
ใช
ทำแล้วไม่ใช่แค่เล่าแบบเดียวเล่าตลอดทั้งทั้ง
่
อืม
เอ็ม วี
อืม
อืม
เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ วิธีตัดวิธีแบบว่ายังไงดีวะ
เราเรื่องนั่นแหละอืม
เปลี่ยนฉากการเล่าเรื่องอ่ะคือเขาใช้วิธีการแบบเลื่อนจอไปแบบเลื่อนจอไปมามากกว่าที่จะแบบตัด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 
อืม
เออ
ซ้ำๆเออ
คือดูมันดูมีศิลปะแล้วก็ดูแบบดู
อืม
smooth อ่ะ
เออใช่มันไม่มีแบบให้เราพักตา
อืม เออ
นึกออกไหมมันมีแบบให้เราตามไปเรื่อยๆเออพี่ก็ว่าโอเค
อืม อืม เนาะ
ด้านด้านตัวเพลงก็ก็เพอนะฟังไปได้เรื่อยๆเนาะ
อืมมันเออด้วยความที่เพลงมันเป็นแบบเรื่อยๆ smooth smooth เนาะแล้วพอภาพถ้าเกิด
อืม
เอ็ม วี มันจะชับชับมันดูไม่เหมาะ
ฉับใช
ใช่ใช่
่ไม่
อืม
คือลงตัว
เหมาะ
เออลงตัว
แล้ว
อืม
เนาะ
โอเค
พี่เหนือพี่เหนือ
น่ารัก
เอ็มวีแรกก็โดนเราวิโอ้ไม่ใช่
เอ็ม วี แรกก็คือโดนใจแล้ว
<laughs> ใช่
ใช่ พอแล้วปิดแล้ว
ปิด
ไม่ก็คือชอบไงโดยรวม
ชอบค่ะ
อ่าโดยรวมคือ
คือชอบ
ชอบชอบ
ชอบ
ใช่จ้ะ
ชอบค่ะ
ปิดแล้วนะจ๊ะ
จ๋า
โอเคจ้ะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคิดว่ามีความเห็นยังไงกับ เอ็ม วี นี้ตรงกับพวกเราไหมหรือว่าคิดต่างหรือว่าเขามีเฉลยมาแล้วว่ามันเป็นยังไงก็อย่าลืมบอกด้วยนะจ๊ะ
อืม
ใช่
อือหือ
ค่ะเผื่อๆพี่อาจจะไม่ต้องไปต่อ
<laughs> ยังไงนะอ๋อ
เออมาคอมเมนต์ว่าอ๋อสรุปพี่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
เออ เอ ออย่าลืมนะจ๊ะคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบา ย